สวัสดีครับ Pataya Touring นะครับ วันนี้ก็เสนอตอนที่ 2 เรื่องราวเล็กๆบนถนนบนเส้นทางปั่นนะครับ เป็นตอนที่ 2 ต่อจากตอนที่แล้วนี้นะครับ ไปชมการสร้างโปงนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน และก็อื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของช่างฝีมือผู้สูงวัยนะครับ ของหมู่บ้านทุ่งเพียง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตามเส้นทางเข้ามาก็ไม่ไกลนักนะครับ จากเส้นทางใหญ่นะครับ ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ งานฝีมือของชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับ ท่านใดว่าง ท่านใดมีโอกาสแวะเวียนก็มาเยี่ยมชมให้กำลังใจกันก็แล้วกันนะครับ จะได้เห็นฝีมือหรืออยากจะสั่งให้เขาทำอะไรนะครับ ที่เป็นงานไม้งานประดิษฐ์งานฝีมือนะ ก็ทราบว่าทางกลุ่มก็สามารถที่จะสนองตอบได้นะครับ แต่วันนี้เราจะชมกันหลักๆ ก็คือในเรื่องของโปง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มนี้ได้ทำขึ้นมานะครับ เรามาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่บริเวณภายในวัดบ้านทุ่งเพียงนั่นเองนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
มาแล้ว สองคน ได้ลุงจำรัดสำบายดีติ
ครับ สำบายดีอยู่ครับ
เออ โอเค
แต่ว่ามันก็บ่มีใหญ่ครับ
จารย์ลอง
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
นี่ นี่เนาะ
อ๋อ แต่ว่ามันบัด
ทดสอบเสียง
เอาสว่านใส่ดอกจ๋อ
ดอกเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองครับ
นี่เสียมสำหรับสั่ว โอ้ นี่ขุด
ครับ ขุดเข้าไป
เสียมตัวนี้สำหรับ
ลงแดดลงหยังเรียบร้อยอยู่หลายทั้งหมดเลย
หอระฆังวัดบ้านทุ่งเพียงพี่น้อง โปงนี่ครับ อยู่ชั้นล่างสุดเนาะครับเนาะ นี่โปงโบราณอีหลี ตัวนี้โบราณแฮง เก่าหลาย นี่ก่อนหมู่จำปี พ.ศ. บ่ได้เลยว่า
แต่ข้าวได้เลย
ตั้งแต่
จักผู้เฮ็ดนั่น ตำกับตำครับ
โอ้ มันเป็นกล่องเนาะ
ฮู้จักว่าไผเฮ็ดช่วงใดนะครับ
ลุงจักปี
ผม 65
65 ครับ นี่ประมาณเท่าไหร่
เกิดมาเห็นโลด
เกิดมาเห็นโลด ลุง 65 ปี โปงตัวนี้ก็บ่ต่ำกว่า 70 ปี
สิหลายกว่านั้น
ถึง 100 ปี แต่เบิ่งเนื้อไม้ละ
ถามพวกคนอายุ
น่าจะ
80 ก็บ่จักผู้เฮ็ด
น่าจะเป็นร้อย เป็นร้อย
เบิ่งลักษณะไม้นะครับ ก็สิคือสิเป็นร้อย
ครับ ใส่มือถากเอานี่
อันนี้ถากเอาของแท้เลย
บ่มีเครื่องทุ่นแรงคือผู้มื้อนี่ แต่ว่า
ตีก็ยังดังดีคือเก่าอยู่ เอาในลองตีเบิ่งอันหัวหน้าผู้สิทธิ์
ใส่ขวานถากเอา
นี่ตอนตีต้องตีใต้ๆ จังสิมีเสียงแม่นบ่ลุง
ครับ ครับ
นี่หน่วยนี้ได้ลุงเฮ็ดขึ้นมาใหม่ เฮ็ดแล้วโดนปานใดล่ะหน่วยนี้
ประมาณ 10 ปีแล้วครับ
นี่ โอ้ ดังดีเว้ย โอ้ อันนี้ก็ของวัดเฮาคือกัน
ครับ ของวัดเฮา
ว้าย เป็นชุมนุมโป่งนี่นี่ อันวัดทุ่งเพียงนี่ ชุมนุมโป่ง
ขอไม้อาจารย์เพิ่นเอามาให้เฮ็ดให้ได้ ขอเพิ่นท่อนหนึ่งนะครับ
โอ้ ตัวนี้ไม้หยังครับนี่
ไม้ประดู่คือกัน
ไม้ประดู่คือกัน เบิ่งฟังเสียงดู โอ้ เสียงก้องดีเว้ย
มันใหญ่
อันนี้โป่งทุ่มเนาะ พุ้น โอ้ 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 ดังดี หน่วยนี้
ไม้อมเปลือกข้างในนะครับ เห็นแต่หม่องเจาะเข้าไปแล้วเป็น
โอ้ ประมาณว่าไม้บ่สมบูรณ์
ครับ ครับ
มันมีตัวอื่นเข้าไปแจมอยู่ทั้งในแกนไม้
เอาบ่ได้นี่นะครับ
อ๋อ คล้ายๆ กับเนื้อไม้มันอมเปลือกมันไว้
ครับ ครับ อมเปลือกข้างใน
มันใหญ่ขึ้นมา มันก็เลยเฮ็ดให้
เพิ่นว่าไม้อมม่อนเนาะ พ่อใหญ่รัฐเนาะ
เออ มันเป็นไม้หยังไม้ตัวนี้
ไม้ประดู่คือกันครับ
ไม้ดู่คือกัน หมอกมันหลายโพด
ครับ
มันเป็นเปลือก
มันบ่ผ่าน เสียงก็เลยบ่ดัง ก็เลยเอาตั้งโซ่ไว้ ไหนๆ ก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
เดี๋ยวตั้งไว้ครับ มันได้เฮ็ดแล้ว
สวัสดีครับพ่อใหญ่
สวัสดีพ่อใหญ่ มาใหม่นี่มาถือ
เออ เอาไว้ซะก่อน ไว้
พ่อใหญ่ชื่อหยังเนาะ
เฮ็ดโป่ง
พ่อใหญ่เม็ด
พ่อใหญ่เม็ดครับ
บ่ค่อยได้ยินนะครับ
อ๋อ บ่ได้
บ่ได้ยิน
หูบ่ค่อยได้ยินเนาะ ครับ คันซั่นเว้าดังๆ เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ บ่ไม่ได้
เออ เอา โอ้ย นี่ล่ะคือหัวหน้าช่างใหญ่
ครับ
โป่งผ่านบ่ผ่านกับพ่อใหญ่เป็นผู้ทดสอบ หูบ่ค่อยดีแต่ว่าฟังเสียงโป่งดีแฮงๆ <laughs> แม่นบ่พ่อใหญ่
ไหลหลังดีพอดี
หูตัวใดดังดีพ่อใหญ่เพิ่นก็สิว่าเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นสิว่าดี ตัวใดบ่ดังลาวสิว่า โอ้ย บ่ได้เรื่อง บ่ผ่าน ว่าซั่นลาวว่าเนาะ ครับผม ขอบคุณครับพ่อใหญ่ ร่วมกันเฮ็ดถวายวัดซื่อๆ
ครับ
แล้วแต่วัดเพิ่น วัดใดเพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิบอกมา นี่ต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ
ครับ
อันปลูกมาโดนปานใดล่ะลุง
ประมาณ 13 14 ปี
13 14 ปี ใส่ลองโอบมันส่ำใด ต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ นี่ต้นจริงนะครับ บ่ทันได้เป็นขอน
โอ้ แม่นอยู่
ใส่ใหญ่กว่า ปลูกพร้อมกันเนาะ
ครับ
ปลูกพร้อมกันครับ
ปลูกพร้อมกัน 13 14 ปี โอ้ เกือบบ่หุ้ม
ครับ ครับ
ไอ้ตะเคียนหรือไม้แคน
ครับ
นะ ภาษาอีสานเฮาไม้แคน หาเบิ่งยากแล้วครับ ต้นเป็นๆ เดี๋ยวนี้ เพราะว่า
13
ต้นเก่าอีหลีเพิ่นล้มหมอนนอนเสื่อไปแล้ว แล้วก็เหลือแต่ขอนให้กราบให้ไหว้กันผู้เชื่อนะครับ โบสถ์วัดบ้านทุ่งเพียงงามนะครับ โบสถ์น้อยกะทัดรัดนะครับ เป็นตาฮัก เป็นตาปฏิบัติธรรมดี
มาพี่พ่อใหญ่ มาพี่
โอ้บ่เป็นง่ายๆเนาะ
อันโปงหน่วยนี่เฮ็ดไว้ไสก่อ
ไปบ้านคำสมิงครับของพญาทาน
ของพ่อใหญ่ทานวิเชียร
ครับ
โอ้ของอันรองเจ้าคณะอำเภอ
ครับครับ
โอ้ไม่เพิ่นหามาให้บ่หรือเฮา
ครับไม่หาเองครับไม่พ่อใหญ่นี่หา
ไม่พ่อใหญ่
บริจาคพ่อใหญ่เมฆเพ็ญพิมพ์
พ่อใหญ่เมฆเพ็ญพิมพ์เป็นผู้บริจาคไม้ให้
ครับ
โอ้ไม้อยู่หน้าเฮา
ครับ
โอ้ยดีหลายไม้หยังนี่
ไม่ประดูครับ
ไม้ประดูนะครับเนาะ
ก้อนเดียวกันบ่นี่
สุดยอด
ละคร
ตอนนี้ขั้นตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังนี่ครับ
กำลังจ่อ
จอ
จ่อโคนมันครับ
จอพง
จอโปงโกน
ให้มันเป็นโกน
ครับจ่อโพงมันเป็นโคน
กำลังเปิดดากโปง
กำลังจะหาเสียง หาหม่องเสียง
ที่ใส่ซับอยู่นี่คือเอิ้นว่า
เสียมครับ
เสียมขุดโปง
ไอ้หาดตัวนี้ครับ
เพราะตัวนี้ไม่หาด
ครับไม่หาด
กำลังขึ้นรูปไว้
ไม่บักหาดเป็นหน่วยเองครับ
โอ้กกบักหาด
เพิ่นเที่ยวหมากนะครับกินหมากเลย
ใหม่มันงามมันเป็นแป๋วเนาะ
ไม่มันเป็นหม้ออันเป็นแม่งมันจ่อใหม่เพิ่นบากไว้โดนนั่นนะครับ
แต่ไม่บักหามันออกเหลืองๆ
ไม่แม่งหลาย
ออกเหลืองๆเนาะไม่บักหาเนาะ
ข่าวว่าเพิ่นว่าบ่ได้ใส่หยังมาเฮ็ดดอกเมืองจักสิได้ดีหรือไรซ้ำใดล่ะ
ไม่ตัวนี้ไม่แห้งนะยังนี่เลือก
ครับ
เพิ่นแสดงว่าตัดได้หลายปีแล้ว
ตัดไว้เป็นปีแล้วครับ
โอ้ตัดไว้เป็นปีแล้ว
ไปเอามา
ไม่บักหาดเนาะครับเนาะเจาะเขามาเลิกวันใดนี่กาว่า
ประมาณ90เส้นถึงเมตรหนึ่งครับ
90ถึงเมตรหนึ่งเนาะเจาะเข้าไป
ความพยายาม
ความพยายามอยู่ไสความพยายามอยู่หั่น
หลายคนเปลี่ยนกัน
ห้วยหัวโปงครับ จอสลับใส่หูใส่แขนโปงไว้
เกี่ยวกับกาแฟ
จอก
จอกมีหูจอกกาแฟจอก ทางใส่สว่าน
อ้าวอยู่
วันยามครูบาอาจารย์เพิ่น สิออกบิณฑบาตเพิ่นก็ส่งเสียงโพงเนี่ยไปก่อน ชาวบ้านก็สิได้เตรียมตนเตรียมโตว่าโอ้พระทั้งโพงแล้ว เตรียมพอได้ใส่บาตรใส่พกจังซั่นนะ
ลงป่าสมัยก่อนมันบ่ท่านจะเดินเนาะครับเนาะ หาทางออกบ่มีเข้าป่าลงป่าลงดงที่เสียงเพิ่นทางโค้งเนี่ย ถ้ามาปุ้ง อ้าวทิศนั่นบ้านเขาอยู่พุ่นกันไปจังซั่น
ที่สิเฮ็ดโปงได้นี่ไม้หยังแหน่
ไม่รู้ไม่แค้น ไม่หาด เพชรอยู่เดียวนี่ก็ไม่รู้ มันสิลังดี
มันสิลังดี
แม่น
ต้องเป็นไม้เนื้อแน่นเนื้อแก่น
ต้องไม้เนื้อแข็ง
บ่มีโกนบ่มีโวบเวบ
บ่มีเน่าบ่มีบวบมีบวมน่ะไม้ต้องเมื่อยเนื้อแก่นแน่นหนังอีหลีจัง
บ่มีแป้วมีแมง
บ่มีนั่นแป้วมีแมง คันมันโกน อยู่แล้วนี่
เฮ็ดไปกับโบราณ
โบราณเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด บ่ให้เอามาเฮ็ด เป็นหยังจังบ่เอามาเฮ็ดมัน บ่ถูก เพราะว่ามันโกนแล้ว มันบ่แม่นแนวมันเฮาต้องเจาะเอา แล้วมันก็สิมี โศก ได้ โปง <laughs> มีโศกกองคือกัน
อืม
เอาความ อยู่กับโศก พี่เนี่ยต้น
ว่าจังไดล่ะพ่อใหญ่ว่าให้เพิ่นฟัง
โศกว่าจังไดบัดนี้โศกคืออีหยัง
<laughs> โศกก็ กำเอานี่ล่ะ เอามือกำ สิให้มันเฮาสิเอาตกหยัง มันก็เป็นจังซั่น
เอา
วัดโป่งนี่เฮา
ได้แทกได้วัดจังไดแนวใดบ่มีกรรมวิธีบ่
ก็มีกำเอานี่แล้วเอาไม้มาเฮาก็กำเอา
พิธีโศกโปง
โศกโปง ไม่โศกโปง
ไม่แทกความสั้นความยาวกับโศกก็
เอาแทกแนวใดวิธีการ บอกนำ
ฟังเพิ่นพุ่นละ ฟังแง่พ่อใหญ่
ว่าที่แรกก็นันทเพรี สีส้มซืน หืนเมืองพรม <coughs> สมอยู่สาง มั่งสังโฆ โพธิสัตว์ วัดพระเจ้า อันนี้สุดหนึ่ง ต่ออีกกับนันทเพรี สีส้มซืน หืนเมืองพรม สมอยู่สาง มั่งสังโฆ โพธิสัตว์ วัดพระเจ้า นันทเพรีสีส้มซืน หืนเมืองพรม สมอยู่สาง มั่งสังโฆ โพธิสัตว์ วัดพระเจ้า
ส่วนใหญ่เฮาสิดีสมาสังโฆนะ
อันนี้วัดพระเจ้า
วัดพระเจ้าเฮาสิเอาไสบัดเป็นเกณฑ์เฮาสิเอาตัวใด
แล้วเขาก็เฮาสมมุติว่าไม้เฮามันมีซ้ำนั่น มันสุดแล้วซ้ำนี่
อ๋อ
สุดเอาวัดพระเจ้านี่พอดีวัดพระเจ้านี่
ครับ
เฮาสิเกียนไปอีกก็บ่ได้
ว่า ดีกอย่างเดียวคือมั่งสังโฆ แต่ว่าม่วนนั่นก็เลือกเอาตัวว่ามันดีที่สุดนะ
เอาพอเฮาได้แล้วเฮาเอาเฮ็ดจังไดกับ
เอามาแทก
ไม้บัดนี้
เฮาก็เอาไปแทก
ใส่กับไม้
เอาไปแทกให้มันคือเบิ่งเฮากำไว้อันนั้นมองอีหยังก็
นี่เด้นี่เฮ็ดมาไว้แล้วนี่
อันนั้นคือที่หมายไว้แล้วว่าคืออีหยังนี่ตัวนี้
คือวัดพระเจ้าอยู่หั่น
วัดพระเจ้า
แม่น เอาแทกหั่นละ
วัดพระเจ้า สุดพอดีวัดพระเจ้า นี่มองนี่เนาะครับที่หมายไว้
แม่น
ไล่ตามไม้วัดนี่มา
ตามไม้วัดตามเฮาก็กำเอานี่ล่ะ
ก็สิมาฮอดไสล่ะ
กระสุดจากแต่ต้นนี่ล่ะไปสุดนั่น
โอ้
เฮาดีได้คือว่าบ่เอาแต่ว่า
ดีแต่ม้างสังโฆบ่เอา
โอ้ ม้างสังโฆบ่เอา
บ่
ม้างนี่คือเฮ็ดให้เพให้พังนั่นล่ะ
แม่น
เออ
โพธิสัตว์นี่ก็ยังดีอยู่
ตัวนี้สุดวางไหนก่อนตัวนี้
วัดพระเจ้า
วัดพระเจ้า
แม่น สุด
เป็นวัดพระเจ้า เป็นวัด คันเปรียบเทียบก็คือว่ามีพระอยู่วัดตลอดกาล บ่ได้ม้าง วัดบ่ขาด
นี่เองนะครับเนาะ นี่
วัดบ่ขาดวัด พระบ่ขาดวัดครับ
คือเป็นสูตรการวัดการแทกวัด
เออ โศกมา โศก โศกโบราณ
โศกโบราณ
โศกโปง โศกฆ้อง โศกกอง เออ นี่ความหมายของเพิ่น
ครับผม ก็เลย
มีเท่านั้น
ได้เฮ็ดเป็นมาตรฐานมาแนวนี้ เป็น เป็นฆ้องเป็นฮีต
เออ เฮาก็ได้ฮีตจากเพิ่นมา มันบ่ดีเฮาก็บ่เอานะ เออ เฮาก็เลือกเอาคือ
เอาไว้วัด เอาไว้แทก เป็นความเว้าของโบราณเฮา
แม่น เฮาเฮ็ดขึ้นมา เฮาก็อยากได้หม่องดีตั๊วล่ะ เฮาก็เลือกเอา เลือกได้ จั่งซั้นนะ <laughs> เออ เพิ่นหามาไว้มันก็คือเบิดได้
โบราณเพิ่นว่าเฮ็ด
แม่น
เพิ่นกลั่นกรองเนี่ย
คือหน้าคือกัน เป๊ก เป๊กสักงอนหัว <laughs> หากินอ่อนยิ่งคัดยิ่งสัตว์ตายไม่หมอน ห้วยห้วยแบบมาลาย <laughs> ยิ่งเรานี่หนีไปตายเราอื่น นกเต้นตื่นบินหนี นี่ คำว่านก ถืกนกเต้นตื่นบินหนีนั่น บ่ได้หยังจักเม็ด มื้อนั้นหน้าดวงนั้น เบิดหมาน มันบ่ถืก
ทีแรกก็บ่ทันได้เฮ็ดในบ้านเจ้าของซ้ำตั๋ว เพิ่นไปเฮ็ดในบ้านโคกสะอาด บ่ว่าเป็นวัดใหม่ เพิ่นบ่ทันมี ก็ไปเอาไม้แทกมาเจาะ มันก็เป็นไม้แช่น้ำ เพิ่นว่าผมบ่ทันได้เข้ามาช่วง
ครับ
ไม้แช่น้ำมาเฮ็ด ดังมันก็บ่แน่น บ่แข็ง ดังมันหลวม เออ พอใช้ได้ เพิ่นว่า เดี๋ยวสองมาเพิ่นได้ไม้หาดบ่พอ ไปเฮ็ด คือจั่งว่า จะได้ดีว่า
ของไปตึกแห ตึกแหหาขุดเขียดขุดกบ ตัวนี้ของ
หน่วยส่ำนี่โดนปานใดใช้เวลาเฮ็ดกัน
เพิ่นเฮ็ดประมาณอยู่จัก 3 ชั่วโมง
มันสิขึ้นอยู่กับว่ามีตอกบ่
เออ ขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้เพิ่นเฮ็ดไร่ ตัวนี้กะซ้ากะต่าห้อยไว้ จังหันไปวัด
โอ้
เออ
ใส่ไม้ไผ่หรือหวาย
ใส่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่นะครับเนาะ
ไม้แต่ไม้ไผ่ ตัวนี้ของคือกันนี่ ของใหญ่ ตัวนี้ของใหญ่ ของเสือป่าคอใหญ่ ตัวนี้ ฝามันเอาอันไล่เฮ็ดเอา
บ่ได้เฮ็ดง่า
บ่ได้เฮ็ด คือบ่ได้ ของน้อย บ่
ใส่ง่าไทบ้านนั่นเด็กน้อยบ่ฮู้เด้ คุมื้อนี้ง่าเป็นแนวใด เอาใส่ตัวมีง่า
ท่านได้เฮ็ดใส่ นี่ตัวมีง่านี่
โอ้ นี่ต้องใส่ง่ามัน
เออ ใส่ไม้ไผ่ ใส่ไม้ไผ่
ตัวนี้คันสิใส่ง่าก็ใส่ได้แม่นบ่ครับ
ได้คือกัน
ได้คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันยากในการเปิด
เพิ่นอาศัยสำบาย
อาศัยว่าสำบายรวดเร็วกว่าคันเฮ็ดแนวนี้เนาะใส่เชือกยุ่มเอาเฮ็ดตะข่ายยุ่มไว้
แม่น
นี่ก็กระตาน้อย
ตัวนี้กระตาเก็บเห็ด
โอ้นี่
แม่นไปพายเก็บเห็ด
คันบ่ใส่กระตาแนวนี้เฮ็ดนี่สิบ่ได้เลย
บ่มันสิมุน
มันสิมุน
<laughs>
เฮ็ดกะสิบานคันถ้าบ่แม่นแนวนี้
แม่นตัวนี้แม่น กะ ตาหอยศอกคือกัน
ตาหอยศอกไปวัด กับไปหาเฮ็ดได้
บ่ หาเห็ดได้ บ่กระบุงก็ไล่บ่กระตาก็ไล่ตัวนี้มันมีสองอย่าง พอปนกันเบิดซุ่มนี่ เป็นกระตาไปวัดไปว่านี่ละนี่ม้วนนี่ม้วนนี่คือกันนี่
โอ้นี่ฝีมือว่ามันเอาไว้เฮ็ดเนาะนี่เนาะ นี่ทาสีแล้วบ่นี่
ทาสีแล้ว
ทาแลกเกอร์เนาะ
แม่น เอา
คุโบราณ
คุโบราณคุท่าขี้ซี่ตัวนี้
อันนี้ทาขี้ซี่เขาตักน้ำได้เลย
ตักน้ำได้
ตักน้ำกินนี่หอมแซ่บจะได้นี่
โอ้ยแต่โบราณแต่ก่อนนี่คุนี่ละ
ครับเป็นคุโบราณเนาะครับเนาะ
อันนี้
อันนี้ว่าได้ทาขี้ซี่อันนี้คือ
ตัวนี้ ย่างใส่ไก่
หยังก็คือหยังก็
ย่างใส่ไก่
ย่างใส่ไก่ใส่เป็ดก็ได้
ก็ กระตุ้มไก่ใส่เป็ดก็ได้ใส่ไก่ใส่หยังได้
ย่างเพิ่น
โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นสล้อมใส่ไข่
สะล่อมใส่ไข่
แม่นเวลาไข่ออกมาได้หลายเพิ่นก็เก็บใส่นี้
ผมพยายามไปเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หลาย
แม่น
ยามสิเอา เก็บไข่ไปขาย อย่างดีเลย
นี่แม่นนี่ละ
บ่ได้ใส่ถาดคือคู่มือนี่
บ่ใส่แนวนี้มันสบาย
แบบโบราณ
ใส่แล้วก็ย่างหิวไปเลย
บ่มีแตก
บ่มีแตก
คันบ่ไปทุบยางแห้ง
คันบ่ดูดมือดูด <laughs> อันไว้ข้านหาบ
ไม่ข้าน
น้ำ
แต่ว่า
หาบกระตานี่
โอ้ตาหาบตาได้
หาบตาได้
หาบคุน้ำก็ได้
หาบไรเบิด หาบฟืนหาบตองเมื่อให้เมื่อหน้าไรเบิด
แต่ว่าอันผู้หญิงบ่ค่อยมักปานใดข้านเนาะ
<laughs>
เพราะว่าคันขึ้นข้านแล้วเด้
เอาไปหาบข้าวหาบน้ำไปให้ไปหน้าหาบคุตัวนี้หาบคุ
หาบได้จริงเด้อไม่ข้านนี่หาบได้อีหลี
หาบได้จริง
นี่คุบอลแล้วคืออีหยัง
การหิวเฮาบ่ต้องหิวเฮาหาบเอา
มันง่ายกว่ากันเนาะครับเนาะ
มัน ก็สิบ่หนักค่ะ หาบน้ำหดสวนแต่กี้แต่พ่อแต่แม่ก็เอาแนวนี่ล่ะหาบหดบักแตงบักถั่ว ย่างลงห้องอะตุ่มมาเลยพอเสียห้องไม่ค้านไปบ่ขึ้นแล้วไม่ค้าน
ไปเลยขึ้นแล้ว
<laughs> ไปเลยขึ้นค้านแล้ว ลงจากค้านแล้ว
กระลงซ้ายเขา
ลงปัดเขาก็ได้
ฟัดเขาก็ได้ นี่
ก็ดีหลาย
ตัวนี้จาน
นี่ จานใส่เขา
ใส่บาตรใส่เขาไปใส่บาตร
จานใส่เขาใส่บาตร
ทำด้วยไม้บักมี่
โอ้เบา โอ้เบาดีครับเบาดี
ทำได้ ทำ
ดีกว่ากระเบื้องคนตัวนี้
โอ้ยนี่ทำด้วยไม้บักมี่นี่ของธรรมชาติ
ครับผม ดีหลายดีหลาย
เออโตสำเร็จแล้วเอามา
นี่เฮ็ดแล้วลงสีแล้ว
อันนี้เพิ่นลงเฮ็ดแล้วลงสีแล้วนี่
โอ้ยอย่างงามเลย
แล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่บ่มีเบิดเลยบ่ครับ
บ่ครับหลายไม้เออตัวนั้นก็ไม้บักมี่
ไม่องมี
ตัวนี้ไม้สัก
เอ
โอ้ไม้สักแหงลายงามบาดนี่คักบ่
อตัวนี้ก็สำเร็จแล้วนี่ ไม้สัก
นี่ นั่นก็ไม้สัก
ตัวนี้ไม้เข่งนี่
โอ้ไม้แข้งบ่ตัวนั้น
ไม้เข่งเพิ่นเดินมายังบุนี่
หนักกว่ากัน หนักกว่ากันล่ะ
มีแต่เสียม เฮ็ดได้กาแฟนี่ตีไปเฮ็ดได้เนาะ บ่
น้อยหนึงแล้วเนาะเอาก็ยังดีนี่ละ ความเพียรอยู่ไสความพยายามอยู่หั่น อันนี้เรียกว่าสีแขว หรือสีแขวเลื่อย อันเดียวกันกับสีฟันนั่นแหละครับ นี่ แต่ว่าขันเอาแนวนี้เป็นสีฟันคนนี่เป็นยังไงนี่ <laughs> เรียบร้อยเนาะ
ไหวหางหมูบ่พอ
มัดขอบกระตา
เห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นชมกลุ่ม สูงวัยบ้านทุ่งเพียงแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า งานฝีมือเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น ภูมิปัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นณตรงนี้นะครับเริ่มหาดูได้ยาก หาคนสืบสานได้ยากขึ้นทุกทีทุกที ก็ขออนุญาตฝากให้กับทุกๆท่านนะครับได้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาสืบทอดไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ คุณค่ามากจริงๆนะครับและก็ภูมิใจยิ่งๆด้วย นะครับสำหรับบ้านทุ่งเพียง ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม อย่าลืมชมคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ